สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะนะคะ
ไม่สูงค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ น้องหอมท่าเดื่อและก็น้องคำพองนะคะ วันนี้นะคะจะขอถามน้องคำพองหน่อย น้องคำพองเคยเห็นช้างไหม
ไม่เคยค่ะเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
ไม่เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปนั่งช้างไปขี่ช้างไปไหม กลัวไหม กล้าไหม
กล้าค่ะ
<laughs> บอกเลยนะคะว่าเวลาขี่ช้างอ่ะมันน่าเสียวมากเลย เพราะว่าน้องหอมเองเคยไปนั่งช้างที่เชียงรายมาครั้งหนึ่ง เพราะว่าช้างอ่ะจะเป็นตัวที่ใหญ่กว่าคนเรานะคะ มนุษย์เราหลายเท่าตัวหลายเท่ามากๆเลยนะคะ น้องหอมเคยไปนั่งนะคะ โอ้โหโยกซ้ายโยกขวาเวลามันเดินนะคะ บอกเลยเสียวมาก กลัวที่จะตกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช้างอ่ะมันจะเดินของมันนะคะ ก็ไปตามจังหวะของมันไปแบบไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้านะคะ คนที่เรานั่งข้างหลังก็คือมันจะโยกไปโยกมาเหมือนแบบเราจะตกเลย แล้วก็ช้างอ่ะมันเป็นตัวที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวสูงด้วยนะคะ บอกเลยว่าเสียวมากๆนะคะ แต่วันนี้พี่จะพาน้องคำพองแล้วก็รวมถึง PFC ทุกคนไปดูนักเรียนไทยขี่ช้างไปโรงเรียน <laughs> จากคลิปที่แล้วนะคะ พาทุกคนไปดูน้องขี่ม้าไปโรงเรียนนะคะ แต่วันนี้พาไปดูการนักเรียนขี่ช้างไปโรงเรียนนะคะ บอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริงด้วยเหรอนะคะ ช้างนี่คือโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะ แต่ว่า เด็กนักเรียนขึ้นบนหลังช้างแล้วก็นั่งไปโรงเรียนนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่า แต่น้องก็ นั่งช้างไปโรงเรียนนะคะ บอกเลยไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปเห็นกันนะคะ ว่าเรื่องนี้มันมีจริงอยู่จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเรื่องพูดนะคะ อันนี้เป็นจริง เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะน่าหวาดเสียวน่ากลัวกันขนาดไหนนะคะ หรือว่าจะน่าทึ่ง หรือว่าจะน่ารัก รอดูรอลุ้นกันนะคะ ไป ตอนนี้เราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้โห วิวสวยมาก ทุ่งนาเขียวเลยนะคะ โรงเรียนบ้านสำโรงพิมานนะ
ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆคนเนี่ยน่าจะเคยนะครับผมเห็นที่เป็นคลิปไวรัลนะครับผมที่แพร่ในอินเทอร์เน็ตที่แพร่ในโซเชียลนะครับที่มีเด็กนักเรียนหญิงนะครับผมตัวเล็กๆเนี่ยขี่ช้างมาโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับ
ว้าว
วันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาดูมาพิสูจน์กันหน่อยครับผมที่นี่เลยครับ โรงเรียนบ้านสำโรงพิมานจังหวัดบุรีรัมย์
บ้านสำโรงพิมาน โอ้ จังหวัดบุรีรัมย์
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆ ขี่มาเป็นประจำหรือเปล่า
อยากรู้เหมือนกัน
เราต้องไปพิสูจน์กันครับ เดี๋ยวเข้าไปในโรงเรียนกันเลยครับผม ปูเป้ พี่มาแล้ว
โอ้โหช้างตัวใหญ่มากดู เด็กนักเรียนตัวเล็กๆขี่ช้างบนหลังช้างมาเลยนะคะ
นี่ผมตามหาปูเป้เนี่ยเข้ามาโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลยปูเป้กับพี่โอเล่ของเราเนี่ยโอ้ย
น้องปูเป้อยู่นี่ค่ะพี่แชมป์เร็วๆค่ะน้องปูเป้จะสายแล้ว
โอ้ ย โอ้ยพระเจ้าคุณผู้ชม
โอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่ ปูเป้ลูกนี่คือ
ช้างมีการทักทายด้วยนะคะ
น้องปูเป้แล้วก็พี่โอเล่คุณผู้ชมของจริง
น้องปูเป้เด็กหญิงพัชราภาโยงรำนะครับนักเรียนชั้นประถมปีที่ 5 โรงเรียนสำโรงพิมานอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเด็กน้อยที่โด่งดังในโลกโซเชียลจากคลิปที่ขี่ช้างมาโรงเรียนซึ่งวันนี้ครับพอคุณแชมป์ได้เห็นกับตานี่ทึ่งกับอึ้งรวมกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ว่ามีอยู่จริงครับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่จะขี่ช้างตัวเบ้อเริ่มนั่นก็คือพี่โอเล่ซึ่งทั้งสองก็รักและก็ผูกพันกันมากและวันนี้เราจะมาดูความน่ารักระหว่างน้องปูเป้กับช้างโอเล่ไปดูกันว่าเขาซี้กันขนาดไหนถึงได้ขี่มาโรงเรียนแบบนี้ได้
ใครเห็นก็น่าตกใจเพราะตัวใหญ่เกินนะคะช้าง โอ้ยเสียว
อ๋อ กลัวมันขึ้นสูงนะ
อ่า บอกเลยน่ารักมากโอ้มีการกราบ
โอ้
ทำไมถึงต้องไหว้ลูก
ไหว้ช้างด้วย
เพราะว่าแบบเป็นการเคารพเขาขอขมาเขาก่อนขึ้นแล้วก็ก่อนลงค่ะ
โอ้ดีมากๆเลย
อืม อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวปล่อยให้น้องเนี่ยไปเข้าแถวกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะสายแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่โอเล่เนี่ยผมว่าหมดต้นแน่ <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวไปเข้าแถวก่อนก็ได้ลูก คุณผู้ชมครับนี่ขนาดตอนนี้เนี่ยเราเคารพธงชาติกันอยู่ช้างเนี่ยก็ยังต้องยืนตรงนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ช้างก็ยืนตรงเคารพธงชาติด้วยนะคะ
เลิกแถวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น้องๆเนี่ยก็จะแยกย้ายเข้าไปในห้องเรียนกันตอนนี้เนี่ยก็ผมก็อยู่กับปูเป้ แล้วพี่โอเล่อย่างเงี้ยคือต้องแยกชั้นเรียนแล้วอ่ะพี่โอเล่ต้องเข้าชั้นเรียนด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ต้องเข้าค่ะเพราะว่าเข้าไม่ได้
หนูต้อง เข้าไม่ได้แล้วหนูเอาพี่โอเล่ไปจอดไหนอ่ะลูก
ก็จะเอาไว้แถวๆนั้นค่ะเพราะว่าแถวๆนั้นมีหญ้า
งั้นเดี๋ยวเราตามน้องปูเป้ไปดีกว่าว่าจะเอาพี่โอเล่ไปจอดที่ไหน
โอ้โหดู
โอ้
บอกเลยว่ามันได้จริงเหรอพาช้างไปอยู่ในโรงเรียนนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้จุดจอดนะครับผมของพี่โอเล่แล้วหนูต้องมาจอดตรงนี้ประจำเลยเหรอลูก
เพราะมันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหกิ่งไม้หมดพอดีถ้ามาทุกวัน
เหรอเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็คือน้องเนี่ยจะต้องเข้าไปเรียนแล้วเอ้าแล้วไม่ต้องมัดพี่โอเล่ไว้เหรอครับ
ไม่ต้องค่ะให้เขากินหญ้าอย่างนี้แหละ
ทุกเช้าครับตอนเข้าแถวเคารพธงชาติพี่โอเล่ช้างของน้องปูเป้ครับก็จะมาเข้าแถวอยู่ข้างๆเด็กๆในโรงเรียนด้วยนะครับเวลายืนตรงเคารพธงชาติช้างโอเล่ก็จะยืนเหมือนกันและหลังจากเข้าแถวเสร็จก่อนที่น้องปูเป้จะเข้าห้องเรียนก็จะกอดพี่โอเล่เอาไว้แบบนี้ครับซึ่งระหว่างรอน้องปูเป้เรียนหนังสือเสร็จก็จะทำหน้าที่ตัดแต่งกิ่งไม้ในโรงเรียน
ยืนเคารพเหมือนกัน <laughs> น่ารักมากเลย
<laughs> ผมว่ามันกินมากกว่าครับนี่จะโกรนหมดต้นแล้วครับพี่โอเล่
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
แต่ถ้าระหว่างรอแล้วพี่โอเล่รู้สึกคิดถึงครับ ก็จะมาเช็คดูว่าน้องปูเป้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า ก็จะมีแอบแวะมาหาน้องปูเป้ถึงหน้าห้องเรียนแบบนี้เลยล่ะครับแม่ผมว่าถ้าเป็นที่อื่นนี่คงจะแตกตื่นกันทั้งโรงเรียนไปแล้ว
มีแบบนี้ด้วยโอ้โห น่ากลัวอยู่นะ
แต่สำหรับโรงเรียนนี้เป็นภาพที่คุ้นตา เพราะว่าพี่โอเล่ทำแบบนี้เป็นประจำและทุกคนในโรงเรียนตั้งแต่นักเรียนไปจนกระทั่งถึงคุณครู
โอ้โห ชินแล้วนะ
ก็จะรู้สึกว่าช้างโอเล่เป็นเสมือนสมาชิกในโรงเรียน เป็นขวัญใจเป็นที่รักของทุกคน แถมในวันสำคัญวันเกิดของกันและกันก็จะมีการทำเซอร์ไพรส์ให้ถึงห้องเรียนอีกด้วย
เย้ขาจามันอยู่นะโยมันจะเนอะ
เออ อ๋อวันเกิดเขาเหรอหรือว่ายังไงดูขาดูขา
เกิดช้างเหรอ
ดูขาเขาน่ารักมากเลยเป็น moment ที่เห็นแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้วันเกิดน้องช้างจริงด้วย เออ
ดีใจ ซาบซึ้งแรง
เอ้ยเยี่ยมเลยนะ
น้องปูเป้กับพี่โอเล่เนี่ยตอนที่เจอแรกๆเลยผอ.รู้สึกไงบ้างฮะ
ผอ.รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพื่อเห็นช้างเข้ามาเด็กๆก็ตื่นเต้นมากค่ะแต่ว่า
อ่า อ่า อ่า
จริงๆควรน่ากลัวมากกว่านะคะ
ด้วยความที่เด็กๆเขาเจอน้องปูเป้กับโอเล่มาตั้งนานแต่
ครับ
สิ่งที่ตื่นเต้นมากสุดคือคณะครูความสามารถของน้องก็ค่อนข้างจะน่าทึ่ง
อ่า
นะคะตรงนี้ก็เลยแบบชื่นชมเด็กที่มีความสามารถโดยเฉพาะผู้หญิงขึ้นช้างตัวใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ
แต่ละวันนะคะโอเล่อะค่ะพายโอเล่ก็จะมาส่งน้องปูเป้นะแทบทุกวันนะคะบางช่วงที่มีจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยโรงเรียนมีกิจกรรมนะคะ ช้างพายโอเล่อะค่ะก็จะมาร่วมด้วยทุกครั้งช่วงแรกๆตกใจนะแต่หลังๆเนี่ยเริ่มชินแล้วค่ะ ชินก็คือเขามาบ่อยแล้วเริ่มคุ้นเคยเริ่มแบบว่าเริ่มกล้าจับอะเริ่มกล้าไปถ่ายรูปด้วยเริ่มสัมผัส
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยหนูขี่มาโรงเรียนไหมลูกขี่พี่โอเล่มาโรงเรียนไหม
เมื่อก่อนก็ขี่ค่ะ เพราะว่าพี่โอเล่ก็จะมาส่งทุกวันเลย
อ๋อก็มาส่งทุกวัน
ใช่
คือทำแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ก็น่าจะป.2 ป.3 ค่ะ
หนูขี่พี่โอเล่เนี่ยแล้วบ้านกับโรงเรียนเนี่ยอยู่ห่างกันไหมขี่
ก็ไม่ห่างกันมากค่ะ ก็โล2โลค่ะ
โล2 โลขี่ช้างเป็นตั้งแต่กี่ขวบ
ก็ประมาณตั้งแต่1 ขวบเลยค่ะ ตั้งแต่
1 ขวบ
ลืมตามา
ตั้งแต่ 1ขวบก็ขี่เป็นเลยนะคะ
ลืมตาเลยที่จากบ้านหนูเนี่ย1 กิโลเมตรที่มาโรงเรียนเนี่ยลูกหนูใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงครึ่งไม่ก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้โห ระยะห่างแค่1 กิโลนะทำไมมันนานขนาดนั้นลูก
พี่โอเล่เขาแวะตลอดทางเลยค่ะ
โอ้เขาแวะตลอดทางเขาแวะทำอะไรลูก
กินหญ้าค่ะ
กินหญ้า
น้องปูเป้ครับขี่ช้างมาเรียนเกือบทุกวันครับเป็นความเคยชินของคนในละแวกนี้ครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ขี่กันมาตามลำพังนะครับเขามีคุณพ่อน้อยครับหรือที่จะเรียกกันว่าควานน้อยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งคุณพ่อก็คือผู้ที่เลี้ยงทั้งช้างโอเล่แล้วก็เลี้ยงน้องปูเป้เรียกว่าน้องปูเป้มีเพื่อนเล่นเป็นช้างตัวใหญ่มาตั้งแต่เด็กๆครับคุณพ่อนี่ยังเป็นผู้ฝึกสอนให้น้องปูเป้ขี่ช้างอีกด้วยจนทั้งสองนี่รักและก็ผูกพันกันมานานแม่ผมว่าน้องขี่ช้างมาโรงเรียนแบบนี้มันก็ดีนะครับช่วยประหยัดค่าน้ำมันไปในตัว
อ๋อ น่ารักมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างน้องคำพองแล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่ายิ้มบานใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าทึ่งมากๆนะคะเด็กน้อยตัวแค่นี้ขี่ช้างตัวใหญ่เบ้อเริ่มไปโรงเรียนนะคะน้องคำพองเห็นคลิปนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าจะเด็กตัวเล็กๆแค่นี้จะขี่ช้างได้เนาะกลัวแบบ ตอนแรกก็สงสัยว่ามันจะขึ้นยังไง
<laughs> แล้วถ้ามีโอกาสไปไหมลองไปขี่ช้างไหม
<laughs> ก็อยากลองสักครั้งค่ะ
บอกเลยนะว่าถ้าเวลาขี่ช้างอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆแล้วหนังช้างนะมันจะคอยกระตุกสั่นอย่างนี้ตลอดแล้วก็หนังมันหนามากๆเลยนะแล้วก็ถ้าน้องได้ไปขึ้นดูจะต้องบอกเลยว่าน่าจะครั้งเดียวก็น่าจะจบแหละเพราะว่าเราเองเป็นคนทางฝั่งนี้เราไม่เคยเห็นช้างมาก่อนนะคะว่าทางนี้เราไม่เคยเห็นมีช้างตัวตนๆนะคะจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราไปเที่ยวทางฝั่งไทยไปเที่ยวสวนสัตว์หรือว่าไปเที่ยวสถานที่ที่เขามีช้างไว้ สำหรับนักท่องเที่ยวแค่นั้นเองนะคะถ้าบอกเลยว่าทางฝั่งนี้เราไม่เคยเห็นช้างไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นๆมาก่อนเลยนะคะและครั้งแรกและก็ครั้งเดียวเองที่น้องหอมได้ไปเชียงรายนะคะเมื่อ ปีที่แล้วหรือเปล่านะคะปีหรือว่าปีก่อนไม่แน่ใจนะคะได้ไปขึ้นโอ้โหบอกเลยเสียวมากแถม ช้างนะคะที่ช้างที่เราไปนั่งอ่ะพาลงในน้ำไปอีกตัวเรานี่คือจะเปียกน้ำอยู่แล้วช้างนี่ลงไปอยู่ในน้ำน้ำลึกมากเลยนะคะเหมือนเราจะตกน้ำเลยอะไรเงี้ยอ่ะก็ถ้าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องคำพองได้ไปลองสัมผัสได้ไป หายังไงอะไปลองขี่ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะและในคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าเห็นแล้วสนุกสนานมากๆเลยนะคะเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่ารักมากๆนะคะเด็กคนนี้นะคะถ้าสักวันหนึ่งโตขึ้นมานะคะบอกเลยว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หารายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวเวลาเขามาเที่ยวแน่นอนว่าเขาจะต้องชอบการขี่ม้าขี่ช้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่สามารถหารายได้ได้ด้วยนั่นเองนะคะก็ในเรื่องนี้นะคะถ้าทุกๆคนที่เห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะส่วนน้องหอมกับน้องคำพองเห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยประทับใจมากๆนะคะ <laughs> เห็นแล้วก็น่าทึ่งจริงๆนะคะประมาณนี้นะคะในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เราขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ